ผู้ผลิตรถไฟฟ้าใหญ่ที่สุดในโลก บี วาย ดี ทำมาทำไปกลายเป็นว่าส่งสัญญาณนะฮะลดเป้าขายปีนี้หายไป เก้าแสน คัน สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะตอนนี้สัญญาณตัวตัวเลขทุกอย่างนั้นดูไม่สู้ดีหมดเลยยอดขายก็ตกครั้งแรกในรอบเท่าไหร่ห้าปียอดกำไรก็ตกตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในรอบสามปีกว่าเนี่ยนะครับแล้วทำไปทำมาปรากฏว่าขายมาค่อนจะปีแล้วได้แค่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ บี วาย ดี นะครับเป็นผู้ผลิตรถ อี วี ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนี่นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเจ้ารถ อี วี แล้วล่ะสำหรับตอนนี้นะฮะก็ปรากฏว่ามีความเคลื่อนไหวนะครับจากข้อมูลภายในของผู้บริหารระดับสูงของ บี วาย ดี ออกมานะครับซึ่งก็พูดชัดเจนเลยว่า บี วาย ดี ตอนนี้ทบทวนตัวเลขเป้ายอดขายรถของเขาทั้งในจีนแล้วก็ทั่วโลกรวมกันในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นะครับลดลงไปถึงเท่าไหร่รู้ไหมฮะเฉือนเป้าลงไปถึง เก้าแสน คันไม่น้อยนะครับเฉือนเป้าลงไปถึง เก้าแสน คันหรือเท่ากับว่าลดจากเป้าเดิมถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป้าเดิมมองว่าตลอดทั้งปีนี้เนี่ยรถ บี วาย ดี นี่นะครับจะต้องขายทั่วโลกและในจีนรวมกัน ห้าจุดห้า ล้านคันนั้นถ้าหายไป เก้าแสน คันลดเป้านี้ก็แสดงว่าจะเหลือเพียงแค่ สี่จุดหก ล้านคัน และถ้าสมมุติว่าเป้านี้ สี่จุดหก ล้านคันความหมายคืออะไรรู้ไหมฮะแสดงว่าและถ้าสมมุติว่าทำได้จริงก็ สี่จุดหก ล้านคันยอดขาย บี วาย ดี ปีนี้จะเติบโตเพียงแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันนั้นคือตัวเลขจริงโอ้โหแสดงว่าโตไม่ถึงสองหลักนะฮะและจากตรงนี้เองครับถ้าหากว่าตัวเลขนี้เกิดขึ้นจริงคือโตแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และขายได้แค่ สี่จุดหก ล้านคันนะฮะนี่คือจะเป็นปีแรกในรอบ ห้า ปีหรือตั้งแต่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ บี วาย ดี มียอดขายทั่วโลกรวมถึงในจีนนั้นโตน้อยที่สุดในรอบ ห้า ปี เนี่ยเห็นไหมฮะคือการเกิดขึ้นของ บี วาย ดี นี่นะครับที่แบบว่ามีทั้งชื่อเสียงโด่งดังถล่มทลายแล้วก็ได้รับการยอมรับเยอะมากนะครับโดยเฉพาะในไทยในอาเซียนจนกระทั่งขึ้นมาเป็นแบรนด์ของผู้ผลิตที่ใหญ่อันดับโลกเนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาเท่านั้นเองครับในช่วงที่เกิดโควิด สิบเก้า เสร็จแล้วก็เกิดเรื่องของมาตรการอะไรต่างๆที่รัฐบาลพยายามสนุนพยายามที่จะสนับสนุนนะครับโดยเฉพาะรัฐบาลจีนนี่นะฮะพยายามที่จะดันตัวนี้ขึ้นไปต่อนะครับตรงนี้เองก็เลยทำให้การปรับลดตัวเลขยอดขายยอดอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าสะเทือนวงการของ อี วี เหมือนกันนะฮะเพราะว่าเขาเป็นขาใหญ่ที่สุดในโลกนะครับทีนี้แหล่งข่าวที่อยู่ในบริษัทของ บี วาย ดี นี่นะครับเขาก็บอกว่า คือเมื่อเดือนประมาณช่วงกลางคือมีนาคมที่ผ่านไปเนี่ยผู้บริหารระดับสูง บี วาย ดี เนี่ยก็มีการพบปะกับนักวิเคราะห์นักกลยุทธ์จากสถาบันการเงินนะก็เหมือนบ้านเรานี่นะฮะนักวิเคราะห์ก็ต้องไปขอพบหน่อยนะครับก็มีการยืนยันตอนนั้นว่าปีนี้จะขายได้ ห้าจุดห้า ล้านคันเป็นเป้านะฮะแต่หลังจากที่พบกับนักวิเคราะห์เสร็จปั๊บเนี่ยเป็นการภายในของ บี วาย ดี เป็นที่รู้กันครับว่าลดเป้าลงมาตลอดลดทุกเดือนด้วยเพราะสถานการณ์มันเปลี่ยนจากเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับการลดลงไปถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไม่มีการชี้แจงรายละเอียดจาก บี วาย ดี ครับเพราะว่าก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ประกาศเป็นทางการและก็แม้แต่แหล่งข่าวระดับสูงก็ไม่ได้บอกว่าเหตุผลคืออะไรที่ต้องไปลดแต่ในวงการอุตสาหกรรมเนี่ย เขาฟันธงเรียบร้อยครับหนึ่งการแข่งขันของรถ อี วี ในประเทศจีนมันรุนแรงและดุเดือดตลอดเวลาขนาดทางการจีนห้ามก็ยังไม่ฟังนะฮะสองการใช้สงครามลดราคาครั้งมโหฬารก็บอกได้นะฮะพฤษภาคมที่ผ่านมาทุกคนก็ทราบข่าวนี้ดีนะครับว่า บี วาย ดี มีลดราคารถบางรุ่นถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้สะเทือนวงการของรถ อี วี ในประเทศจีนเนี่ยนะครับและนอกจากนี้อีกปัจจัยหนึ่งคืออะไรรู้ไหมฮะเอ้าคู่แข่งแม้ว่ายอดจะไม่ได้เยอะอะไรก็แล้วแต่นะครับหมายถึงว่าส่วนแบ่งการตลาดในจีนเนี่ยนะฮะแต่ยอดขายเขากลับเพิ่มขึ้นในขณะที่ยอดขาย บี วาย ดี กลับติดลบหรือลดลงนะครับหนึ่งในนั้นมีสองแบรนด์สำคัญครับคือแบรนด์ Geely Auto กับ Leap Motor คือสองยี่ห้อนี้ก็อยู่ในเมืองไทยเหมือนกันนะครับปรากฏว่าทั้งยอด Geely Motor นะครับแล้วก็ Leap Motor เนี่ยขายดีสวนยอดขายที่ตกของ บี วาย ดี ในประเทศจีนในช่วงในช่วงระยะเวลาเดียวกัน ทีนี้รู้ไหมครับว่าเขาเอารุ่นไหนมาเทียบและทำให้เห็นว่ายอดขายมันสวนทางกันนะครับคือเขาเอารถยนต์โทษนะเป็นรถ อี วี ในกลุ่มที่มีราคาขายต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น หยวนก็ตีซะว่าต่ำกว่าคันละ หกแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาท เอาเฉพาะในเดือนกรกฎาคมด้วยนะครับเทียบกันปรากฏว่าอะไรรู้ไหมฮะ บี วาย ดี มียอดขายของรถ อี วี ที่มีราคาต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น หยวนในเดือนกรกฎาคมติดลบถึง เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ยอดขายตกเมื่อเทียบกับกรกฎาคมในปีที่แล้วนะครับแต่ปรากฏว่าในช่วงกรกฎาคมปีนี้เหมือนกัน Geely Auto กับมียอดขายในกลุ่มลดราคาที่หนึ่งต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น หยวนเหมือนกันเนี่ยแต่ยอดเขาเพิ่มขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มันอาจจะฐานต่ำก็ได้มันอาจจะอะไรก็ได้แต่ว่ายอดเขาเพิ่มนะครับจนทำให้ผู้บริหารของค่าย Geely Auto ที่อยู่ในเมืองจีนเนี่ยนะครับปรับเพิ่มยอดขายของเขานะฮะขึ้นอีก สองแสนเก้าหมื่น คัน เพิ่มยอดขายอีก สิบจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ จากเป้าเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นเขามั่นใจว่าจะขายได้จาก สองจุดเจ็ด ล้านคันเป็น สาม ล้านคันในปีนี้ เห็นไหมฮะงั้นเหตุผลก็น่าจะมาจากเรื่องของยอดขายของคู่แข่งเนี่ยก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มสูงขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการยอมรับของแบรนด์อื่นหรือว่าการใช้มาตรการสงครามลดราคากันนะครับทีนี้ถ้าดูสัญญาณอื่นๆที่ บี วาย ดี ทำไมจะต้องส่งซิกหรือส่งสัญญาณออกมาว่าไม่ไหวแล้วต้องลดเป้าแล้วเพราะอะไรฮะก่อนหน้านั้นก็คือวันที่สองกันยายนลองกลับไปดูคลิปที่ผมทำไว้นะฮะ เขาก็บอกรายงานไปที่ตลาดหุ้นของฮ่องกงเพราะว่าหุ้น บี วาย ดี จดทะเบียนซื้อขายที่ตลาดหุ้นฮ่องกงรายงานทั้งผลประกอบการ ทั้งภาพรวมภาพย่อยนะครับและสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยนี่นะครับก็คือเขารายงานเกี่ยวกับเรื่องของผลการดำเนินงาน ของกำลังการผลิตลดกำลังการผลิตลงสองเดือนติดต่อกันเป็นครั้งแรกในรอบห้าปีกว่าซึ่งไม่เคยลดกำลังการผลิตลงถึงสองเดือนติดต่อกันเลยนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับกำไรนะฮะของ บี วาย ดี ก็ปรากฏว่าทรุดต่ำลงนับเป็นครั้งแรกในรอบสามปีครึ่งอีกเหมือนกันเห็นไหมฮะจนทำให้ธนาคารหลายแห่งทั้งในยุโรปทั้งในจีนเองตอนนี้นะครับเขาตัดสินใจเนี่ยนะครับวิเคราะห์ว่าเป้ายอดขายของ บี วาย ดี ไม่ถึง ห้าจุดห้า ล้านและก็ไม่ถึง ห้า ล้านด้วยนะครับเช่นธนาคาร China Merchant Bank International เนี่ยนะครับเขาลดเป้ายอดขาย บี วาย ดี ปีนี้ลงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยคือจะขายได้แค่ สี่จุดเก้า ล้านคัน ธนาคาร Deutsche Bank จากเยอรมนีเนี่ยนะครับก็ลดเป้าการขายของ บี วาย ดี ทั่วโลกและในจีนรวมกันไม่ถึง ห้า ล้านนะแล้วก็ไม่ถึง ห้าจุดห้า ล้านด้วยเหลือแค่ สี่จุดเจ็ด ล้านคันนี่ต่ำกว่าสองต่ำกว่าสองต่ำกว่าเท่าไหร่ฮะต่ำกว่า สองแสน คันกับธนาคารไชน่าเลยนะฮะและนอกจากนี้ก็มีสถาบันการเงินเรียกว่า Morningstar นี่นะฮะก็คาดว่าภาพรวมของรถ บี วาย ดี ปีนี้ขายได้แค่ สี่จุดแปด ล้านคันนั่นเห็นไหมครับนี่ก็เป็นสัญญาณที่ออกมาไล่เรียงมาเรื่อยๆนะฮะว่าทำไมตอนนี้ บี วาย ดี ถ้าหากว่าเรื่องนี้มีการเฉลย <laughs> ไม่เฉลยหรอกแถลงมาเป็นทางการในการลดเป้าเนี่ยแล้วก็จะเห็นแล้วครับว่าสัญญาณมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ